สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ Shoot or Die นะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการแต่งภาพโทนสีแบบ Cinematic นะฮะหรือ โทนสีแบบภาพยนตร์นะครับ เห็นมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาทาง inbox ข้อความนะฮะว่าอยากให้ลองแนะนำวิธีแต่งภาพแนวนี้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนะ อ่าเหมือนเดิมครับภาพที่ผมนำมาสาธิตนี่เป็นภาพมาจากอ่าเว็บไซต์ Free Stock นะฮะชื่อเว็บว่า พีเซล ดอท คอม นะครับ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตรีเซ็ตตัวอย่างหน่อยฮะ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เราก็มาคุมโทนภาพโดยรวมก่อนนะฮะคุมแสงคุมอะไรโดยรวมก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเพิ่ม exposure ฮะปรับ contrast ขึ้นมานิดหน่อย ลดไฮไลท์นิดนึงให้เห็นรายละเอียดของควันนะฮะ อ่า shadow ผมขออนุญาตลดลงนะครับ ดันไว้ขึ้นมาหน่อยให้ภาพมันดูใสนะฮะ ดัน black ลง เอามา white balance white balance ในที่นี้ผมจะ ดันไปทางอ่า ทางสีเหลืองหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมุติใครเป็นไฟล์ RAW นะฮะซึ่งในตัวอย่างเนี่ยมันเป็น JPEG ถ้าใครเป็นไฟล์ RAW เนี่ย อ่าผมแนะนำนะฮะให้ค่ากลางจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบ เค นะฮะ ห้าห้าหกศูนย์ เค นะครับ ถ้าจะ ทำ อ่าถ้าจะหาค่ากลางนะในการแบบเวลาถ่ายแล้วเอามาทำซึ่งมันจะง่ายครับซึ่งเวลาเราเอามาทำหลายๆรูปแล้วเนี่ยมันจะง่าย อ่าเราได้ แสงโดยรวมแล้ว ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยเรามาที่ saturation ครับเราเพิ่ม saturation อ่า ขอโทษครับ เราเพิ่ม saturation ขึ้นมานิดหน่อยฮะ นี่ในที่นี้ผมเพิ่มแค่สิบนะฮะ ต่อมา เรามาดูกันที่ Color ครับ ซึ่งวิธีนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับโทน curve เลยนะฮะเราจะไม่ไปยุ่งกับโทน curve เลย นะครับมันก็เป็นวิธีมันก็จะเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ชินในการปรับ curve นะฮะ อ่า เรามาในส่วนของ Color ในส่วนของสีผิวที่เป็นสีส้มนะฮะให้เราปรับ hue มาทางซ้ายนะครับให้มันอมสี อมมาทางสีแดงนิดนึงนะฮะ อ่า ดัน saturation ขึ้นมาครับ นี่นะฮะ สีผิวมันก็จะอมเนี่ยฮะ แดงๆส้มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ดันผิวขึ้นมาให้มันสว่าง เอาเท่าที่เราชอบนะครับ ว่าเราอยากได้ผิวกระจ่างใสประมาณไหนนะฮะ อ่า ต่อมา มาที่สีแดงครับ ปรับ saturation สีแดงขึ้นมาครับ ดันฮิ้วสีแดงไปทางขวานิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะ นะฮะ ส่วนสีเขียว ลด saturation ลงครับ นะฮะ แล้วก็ดัน อ่า ฮิ้วมาทางขวานิดหน่อย อ่า ในส่วนของสี เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะ ลงมาที่ Split Toning ครับ ในตรงไฮไลท์ของ Split Toning เนี่ย ตรงส่วน Hue นะฮะ ให้เรากด Alternate ค้างนะครับ แล้วเลื่อนไปทางขวาฮะ อ่า เลื่อนไปทางขวาให้เราเห็นสีเนี่ยครับ ประมาณนี้ฮะ สีเขียว สีเขียวน้ำทะเลประมาณนี้นะครับ ดูตัวเลขก็ได้ครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ดัน Sat ของไฮไลท์ขึ้นมาเลยครับ อ่า ในที่นี้ผมจะดันขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ ประมาณ สี่สิบห้า นี่ ต่อมาลงมาตรง Shadow ฮะ Shadow เหมือนเดิมครับ มาที่ Hue กด Alternate ค้าง เลื่อนไปที่ประมาณ อ่า สีอมอมน้ำเงินหน่อยนะฮะ ประมาณ สองสองห้า ประมาณนะฮะ สองสองสาม หนึ่งสองสองเจ็ด อ่า ประมาณนี้ผมเอา สองสองเจ็ด ดัน Sat ขึ้นมานิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมาก อ่า ทีนี้ตรงส่วน balance เนี่ย เราสามารถปรับดูเลยครับว่าเราอยากได้อมไปทางไหนนะฮะ อย่างหน้าที่นี้ผมปรับไปทางขวามันก็จะอมเขียว ถ้าปรับมาทางซ้ายมันก็จะอมสีฟ้าอมแดงนะฮะ เราก็ดูเอาครับ ชอบแบบไหนก็ปรับไปแบบนั้นนะฮะ ในที่นี้ผมชอบแบบนี้ ผมก็จะปรับแบบนี้ประมาณนี้นะฮะ ใครไม่ทันกดย้อนหลัง แล้วกดพอสดูทีละขั้นตอนได้นะฮะ ต่อมาครับ ให้มาที่ Effect อ่า ตรง Vignette เนี่ย เราเลื่อนมาทางซ้ายครับ เพื่อสร้างขอบดำ ขอบดำนี่คือแล้วแต่ภาพนะครับ แล้วแต่ภาพของแต่ละคน แล้วแต่จะใส่เลยฮะ แล้วก็มาใส่เกณฑ์ครับ เกณฑ์ใส่สักประมาณ ยี่สิบห้า ก็พอฮะ อ่า ทีนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ curve เลยครับ เราก็จะได้โทนสีประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่า ขึ้นอยู่อ่า โทนสี เวลาเราปรับแต่งเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพแสงของสถานที่นั้นๆที่เราไปถ่ายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายตรงไหนมาแล้วเรามากด preset จึ้งแล้วมันจะเหมือนกันทุกภาพมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องอาศัย ในการปรับ ปรับแต่งอีกทีนะครับ และนี่ก็เป็นวิดีโอแนะนำคร่าวๆนะฮะ อาจจะ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเคย สำหรับคนที่เพิ่ง หัดทำโทน cinematic นี้นะฮะ ก็ลองดูครับ ลองเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองดูครับ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพนะครับ ทุกๆคนเลย ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป แนะนำดีๆจาก Shoot or Die อีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ